จัดหนักจัดใหญ่ต้อนรับ SUMMER ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีวันนี้อยู่กับสศักดานะครับ จัดรถจัดโซนให้เรียบร้อยสำหรับ เอฟ ซี FORTUNER นะครับโฉมที่เป็นโฉม จี ดี แล้วนะครับ จัดหนักจัดเต็มมาเป็น สิบ คันเลย นะนี่คือแถวหน้านะครับนี่คือแถวหน้าใครชอบตัวไหนว่ากันไปแคปจอไว้ถ้าใครเห็นแล้วใครที่ชอบหรือนอกเหนือจากนี้ที่เป็น FORTUNER ไม่ว่าจะเป็นโฉมแรกโฉมสองโฉมแชมป์หรือว่าเป็นโฉม จี ดี ก็มีให้เลือกที่มงคลคาร์แต่วันนี้ผมจัดหนักจัดเต็มต้อนรับ SUMMER สวัสดีครับ FORTUNER จัดหนักจัดใหญ่ต้อนรับ SUMMER ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีวันนี้อยู่กับสศักดานะครับ จัดรถจัดโซนให้เรียบร้อยสำหรับ เอฟ ซี FORTUNER นะครับโฉมที่เป็นโฉม จี ดี แล้วนะครับ จัดหนักจัดเต็มมาเป็น สิบ คันเลย รวดเดียวใครที่ชอบเล่นหาอยากจะได้ขับ สอง ขับ สี่ สองจุดสี่ สองจุดแปด จัดให้ครบๆนะครับ ทั้งตัวเริ่มต้นจนไปถึงตัวท็อปก็จัดหนักจัดเต็มให้ในราคาเริ่มต้น สวยๆเลยนะครับสวยๆจัดๆเริ่มต้นที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครที่สนใจมีตัวไหนกันบ้างจะพาชมหรือใครที่เห็นแล้วชอบอยากจะได้รายละเอียดคันไหนเพิ่มเติมแคปจอแล้วก็ทักไลน์ทัก inbox มาทางเพจร้านได้เลยนะครับและวันนี้ผมจะพาดูกันก่อนนะครับดูภาพรวมกันก่อนใครที่ชอบตัวไหนว่ากันไปนะเริ่มจากคันแรกที่อยู่ด้านหน้าแถวหน้าสุดต้องเป็นคันที่สวยที่สุดแน่ๆแน่นอนครับคันแรก ต้องเป็น Legender นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ ห้าหมื่น กิโล สวยๆแจ่มๆเป็นตัวแต่งพิเศษมาจากโรงงานแล้วก็มีการแต่งเพิ่มสเกิร์ตมารอบคันให้นะครับใครที่ชอบสไตล์นี้แนวนี้เป็น สองจุดสี่ Legender ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในสนนราคาดีที่สุด เช่นเดียวกัน หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเห็นแล้วแคปไว้เลยเห็นแล้วแคปไว้เลยนะเป็น รุ่นพิเศษแต่งจากโรงงานถัดมาเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ ยังนิยมอยู่ เป็น สองจุดสี่ และเป็น Sigma โฟร์ นะครับ สองจุดสี่ ขับเคลื่อนสี่ล้อสีขาวมุกที่เป็น สองพันสิบแปด แล้วนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ เอ บี เอส Disc Brake สี่ล้อคันนี้สีขาวมุก เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับขยับถัดมา เป็นปี สองพันสิบเจ็ด อันนี้ก็เป็นดิสหน้าหลังเช่นเดียวกันเป็น Full แอล อี ดี และเช่นเดียวกันเป็นสีเทาดำเลยสีสวยมากสีนี้สีสวยมากเทาดำดิสเบรกสี่ล้อเป็น สองจุดสี่ Sigma โฟร์ เช่นเดียวกันปี สองพันสิบเจ็ด หรือว่าปี หกสิบ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่แบบว่า เป็นตัวหายากเพราะว่า สองจุดสี่ ขับ สี่ เนี่ยถือว่ามีน้อย นะครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ขับเคลื่อนสี่ล้อจะเป็นเครื่อง สองพันแปด ในบล็อกเครื่อง หนึ่ง จี ดี นะหรือว่า สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ซีซี นี่ แถบถัดมานะครับเน้นใหม่ๆ เน้นใหม่ๆ เน้นใหม่ๆแต่ ออปชั่นไม่เยอะก็มีตัว G ตัวเริ่มต้นก็มีนะครับปี สิบเก้า ปี ยี่สิบ กันไปได้สีดำนะครับ เก้าห้าเก้า นะครับ เก้าห้าเก้า ตัวนี้เป็นตัว G นะ สองจุดสี่ G เน้นปีเน้นสภาพนะครับเน้นปีเน้นสภาพใครชอบแบบรถใหม่ๆนะครับออปชั่นอาจจะไม่ได้เยอะแต่ฟังก์ชันดีนะครับสีดำยางใหม่สี่เส้น เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทหรือใครที่ชอบเล่นหาอยากจะได้ตัวเต็มตัว full นะครับใน ที อาร์ ดี Sportivo นะครับ ที อาร์ ดี Sportivo ปี สองพันสิบแปด นะครับปี สองพันสิบแปด เปลี่ยนกระจังหน้า ที อาร์ ดี มาให้นะครับตัดหมอกเป็น Full แอล อี ดี แล้วนะครับก็เป็นล้อ ที อาร์ ดี ใส่ล้อ ที อาร์ ดี สอง มานะครับใส่ล้อ ที อาร์ ดี สอง มาแล้วก็ใส่ยาง all terrain ของโอตานินะครับใส่ล้อ ที อาร์ ดี สอง เป็นยางใหม่โอตานิลายแบบลายออฟโรด เป็น สองจุดแปด Sigma โฟร์ สองจุดแปด ขับเคลื่อนสี่ล้อ ล้านหนึ่งห้านะครับล้านหนึ่งห้าสวยๆ นะได้แบบสไตล์ออฟโรดเลยยาง all terrain แจ่มๆนะนี่คือแถวหน้านะครับนี่คือแถวหน้าใครชอบตัวไหนว่ากันไปแคปจอไว้ถ้าใครเห็นแล้วนะครับสำหรับ FORTUNER โดยเฉพาะนะสำหรับคนที่ชอบเล่นหา FORTUNER โดยเฉพาะเลยแล้วก็ตัวนี้เป็น อ่า สองจุดสี่ วี นะครับตัวนี้เป็นขับสองแล้วขยับมาเป็นขับเคลื่อนสองล้อเป็นสีเทานะครับยางใหม่เช่นเดียวกันนะครับยางใหม่เช่นเดียวกัน หรือใครชอบรายละเอียดตัวไหนแคปหน้าจอไว้นะวันนี้ผมพาดูภาพรวมมันก่อนสำหรับมงคลคาร์เซ็นเตอร์มี FORTUNER อะไรบ้าง สองจุดสี่ วี นะครับอันนี้ดิสสี่ล้อบอยฟ้าคู่เช่นเดียวกัน เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สองจุดสี่ วี นะครับขับสองแล้วก็ขยับถัดมาขับสองที่เป็นบล็อกเครื่อง สองพันแปด ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ สองพันแปด ดีเซลเทอร์โบ นะครับสอง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะสวยคัดเกรดนะครับสวยคัดเกรดไม่มีไมเยอะนะรู้สึกไม่มีไมเยอะเลยชุดนี้คัดสภาพมาแจ่มๆนะครับโดยส่วนมากน็อตไม่ขยับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทได้ สองจุดแปด วี นะครับโดยปกติแล้วราคานี้ต้องเป็น สองจุดสี่ นะครับต้องเป็น สองจุดสี่ ในราคา เจ็ดแสน กว่าบาทนี่ได้เป็น สองจุดแปด วี ของดีตัวแรงเครื่องแรง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับถ้ายังไม่เล้าใจพอ สองจุดแปด Sigma โฟร์ สองจุดแปด Sigma โฟร์ สวยๆสวยๆไม่น้อยนะครับสวยๆไม่น้อยสีขาวมุก สองจุดแปด ขับเคลื่อนสี่ล้อออโต้ สี่คูณสี่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อ่ะสีขาวมุกสวยแจ่ม ชอบ เจ็ดเก้าเก้า นะครับถูกไหมเรื่อยถูกไหมเรื่อยแล้วแต่ใครชอบตัวไหนหรือ ดิสหน้าหลังก็ยังอยู่นะครับดิสหน้าหลังก็ยังอยู่เป็นสีเทานะครับเป็นสีเทา สองจุดสี่ วี บอยฟ้าคู่ดิสสี่ล้อเช่นเดียวกัน เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับและถ้ายัง ไม่เล้าใจพอนะครับสีเทาดำเมื่อกี้สีเทาดำเมื่อกี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อบางคนชอบขับสอง จัดไปแบบแจ่มๆเอาชนิดว่าช้าไม่ทันเมื่อกี้เราเจอปีสิบแปดอ่า สองจุดสี่ ที่เป็นซิกมา นะครับที่เป็นซิกมา อันนี้เป็น สองจุดสี่ วี ขับสอง นะครับ สองจุดสี่ วี ขับสอง ปี สองพันสิบเก้า แท้นะครับปี สองพันสิบเก้า แท้ไม่มีลากจดนะครับสวยๆเดิมๆสีเทาดำ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนี่ดูด้านหน้ากันด้วยนะครับสีเทาดำนี่นี่เพิ่งมาใหม่อันนี้น้องใหม่สุดของร้านเรานะครับน้องใหม่สุดของร้านเราปี สองพันสิบเก้า สีเทาดำนะสิบเก้าแท้นะตัวนี้ตัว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 แบบไม่ได้ลากจดเลยนะครับจดตรงปี สิบเก้าจุดสิบเก้า หรือว่า สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือชอบแบบสไตล์แต่งสเกิร์ตนะครับ สองจุดแปด นะครับ สองจุดแปด วี แต่งสเกิร์ตมาให้นะครับยางดีดอกเต็ม สองจุดแปด วี รถสวยรถท่านรถอันนี้รู้จักกันผู้ใหญ่ท่านเป็นข้าราชการตำรวจนะครับตัวนี้ท่านเอามาแลกเอารถกับผมนี่แหละ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สองจุดแปด วี ปี สองพันสิบหก นะปี สองพันสิบหก แล้วก็น้องเล็กสุดท้ายท้ายสุดนะครับที่ใส่กระจังหน้า ที อาร์ ดี มาเป็น สองจุดสี่ วี นะครับเป็น สองจุดสี่ วี สีดำปี สิบห้า สิบหก นะขับเคลื่อนสองล้อ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ก็เอามาโชว์ประมาณสักสิบกว่าคันใครที่ชอบหรือนอกเหนือจากนี้ที่เป็น FORTUNER ไม่ว่าจะเป็นโฉมแรกโฉมสองโฉมแชมป์หรือว่าเป็นโฉม จี ดี ก็มีให้เลือกที่มงคลคาแต่วันนี้ผมจัดหนักจัดเต็มต้อนรับ SUMMER หน้าร้อนนะครับเพราะพูดอย่างนี้เพราะอุบลเข้าสู่หน้าร้อนแล้วนะครับร้อนมากวันนี้นะครับนี่เพิ่งปลายเดือนกุมภาเองนะฮะหรือว่าใครที่สนใจชอบตัวไหนทักไลน์ inbox มาได้นะครับที่ทุกช่องทางที่เป็นช่องทาง Official ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับมีแอดมินคอยตอบคอยให้ข้อมูลแคปหน้าจอเป็นรายคันชื่นชอบ FORTUNER มีให้เลือกจุใจที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีหรือ ไม่คักใจสายตรงหาสอศักดาจบได้ทุกเงื่อนไขที่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า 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 นะครับ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า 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 สนใจ FORTUNER ที่มงคลคามีให้เลือกมากกว่ารับประกันความพอใจสอศักดาสวัสดีครับ